อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
PSG เปิดฉากคุยเอ็มบัปเป้เรื่องต่อสัญญา คีเลียน เอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสกำลังอยู่ในการเจรจากับปารีสแซงต์แชร์แมงเรื่องสัญญาฉบับใหม่สกายสปอร์ตรายงานว่า PSG กำลังเจรจากับเอ็มบัปเป้เรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่มีตัวเลือกคือการใช้เงื่อนไขขยายสัญญาปัจจุบันออกไปอีก1ปีสิ้นสุดในปี 2025 หรือเซ็นสัญญาฉบับใหม่เลย เอ็มบัปเป้กลับมาฝึกซ้อมกับชุดใหญ่อีกครั้งเมื่อ 11 วันที่แล้ว แล้วมีรายงานว่าเจ้าตัวตกลงปรงใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่และยังคงมุ่งมั่นสร้างผลงานให้ดีกับสโมสรต่อไป ก่อนหน้านั้นเอ็มบัปเป้ปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับ PSG จนถูกตัดชื่อหลุดออกจากปรีซีซั่นทัวร์ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อต้นสังกัดเชื่อว่าเอ็มบัปเป้ได้ตกลงล่วงหน้าจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาช่วงกลางปี 2024 PSG เคยตอบรับข้อเสนอ 300 ล้านยูโรที่กลายเป็นสถิติแพงที่สุดในโลกจากอัลฮิลาลแต่เอ็มบัปเป้ปฏิเสธที่จะพบตัวแทนของซาอุดิอาระเบียและไม่สนใจที่จะย้ายไปเล่นที่นั่น เมสซี่ทำ2แอสซิสต์พาอินเตอร์ไมอามี่เข้าชิงต่อเนื่องอีกรายการ เลียเนลเมสซี่ยังคงสานต่อไร้ความเทียมทานทำ2แอสซิสต์ช่วยให้อินเตอร์ไมอามี่ไล่ตีเสมอ FC ซินซินเนติ 2-2 ก่อนเอาชนะในการดวลจุดโทษผ่านเข้าชิง US Open Cup 2023 ได้อีกรายการ เลียเนลเมสซี่อดีตซูเปอร์สตาร์ปารีสแซงต์แชร์แมงและบาร์เซโลนายังคงสานต่อความยอดเยี่ยมและยากเกินกว่าที่แนวรับคู่แข่งในอเมริกาจะรับมือไหวล่าสุดทำ2แอสซิสต์ช่วยให้อินเตอร์ไมอามี่ไล่ตีเสมอ FC ซินซินเนติ 2-2 ก่อนเอาชนะในการดวลจุดโทษผ่านเข้าชิงบอลถ้วย US Open Cup 2023 ได้อีกรายการ ภายหลังเซ็นฟรีเข้าร่วมทีมของเดวิดเบคแฮมตำนานทีมชาติอังกฤษที่เป็นเจ้าของสโมสรร่วมเมสซี่ก็ระเบิดฟอร์มร้อนแรงได้แบบที่ไม่ต้องให้ใครรอคอยด้วยการกด 10 ประตูจาก 7 นัดพาต้นสังกัดใหม่ครองแชมป์ลีกคัพ 2023 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และเป็นถ้วยแรกสุดของการก่อตั้งสโมสรด้วย ล่าสุด เมสซี่นำขบวนอินเตอร์ไมอามี่ลงสนามอีกครั้งในรายการ US Open Cup บอลถ้วยเก่าแก่ของแดนลุงแซม ซึ่งทีมในยุคของกุนซือเก่าฟิลเนวิลทำเอาไว้ได้ดีโดยการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศมาพบกับ FC Cincinnati เกมเป็นไปอย่างสนุก ซินซินเนติขึ้นนำ 2-0 ต้นครึ่งหลัง จากการยิงของลูชาโน อคอสตานาทีที่ 18 และเบนดอน วาสเกสนาทีที่ 53 ก่อนเมสซี่จะงัดฟอร์มออกมาโชว์ ด้วยการทำ2แอสซิสต์ให้เลโอนาร์โด กัมปาน่าเหมา2ตุงตามตีเสมอ 2-2 โดยเฉพาะลูกตีเสมอที่มาในนาทีบาป 90+7 90 นาทีเสมอกันไป 2-2 ต้องต่อเวลา ซึ่งก็มีการยิงกันเพิ่มอีก โจเซฟ มาร์ติเนสสังหารให้อินเตอร์ไมอามี่แซงนำ 3-2 แต่ยุยะคุโบะแข้งญี่ปุ่นของเจ้าถิ่นก็ยิงตีเสมอ 3-3 นาทีที่ 114 ต้องดวลจุดโทษชี้ขาด ในการดวลจุดโทษ เมสซี่เป็นมือสังหารรายแรกเช่นเคย ยิงเข้าไปไม่พลาด ก่อนนักเตะอินเตอร์ไมอามี่ทั้ง 5 รายจะยิงไม่พลาดเป้าเลย แต่ทางซินซินเนติพลาดในคนสุดท้าย นิกแฮกแลนยิงไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู ส่งผลให้อินเตอร์ไมอามี่เป็นฝ่ายชนะไป 5-4 อินเตอร์ไมอามี่เข้าชิงบอลถ้วยได้อีกหนึ่งรายการ โดยจะลงเล่นเกมชิงชนะเลิศกับฮุสตันไดนาโมที่ผ่านลิซอลเลกมาได้ด้วยชัยชนะตอนต่อเวลา 3-1 อย่างไรก็ตาม นัดชิงที่ DRV PNK Stadium รังเหย้าของอินเตอร์ไมอามี่จะเกิดขึ้นในอีก1เดือนข้างหน้า ซึ่งทีมของเมสซี่จะมีลุ้นฟาดแชมป์2รายการติดต่อกัน ลียงยื่น 8 ล้านยูโรแลกโรดริเกซ โอลิมปิกลียงยื่นข้อเสนอก้อนแรก 8 ล้านยูโร หวังแลกตัวกิโดโรดริเกซกองกลางของเรอัลเบติส มิดฟิลด์วัย 29 ตกเป็นเป้าหมายหลักของ OL ที่กำลังมองหากองกลางตัวรับที่มีประสบการณ์ ให้ย้ายมาร่วมทีมก่อนตลาดซื้อขายปิดตัวลงในช่วงปลายเดือน ฟุตแมกาโต้เผยว่าลียงได้ยื่นข้อเสนอก้อนแรก 8 ล้านยูโรให้เบติสพิจารณา โดยหวังจะรับการตอบรับที่ดี ทางโรลองบองอยากได้ตัวกองกลางตัดเกมชนิดถึงลูกถึงคนมาใช้งาน หลังจากเทรนเนอร์ใหญ่ไม่พอใจที่ทีมเล่นระวังตัว และไม่มีคนที่พร้อมจะเบรกหรือตัดเกมฝ่ายตรงข้ามแบบจริงจัง คาดว่าการเจรจาจะดำเนินต่อไป โดยโรดริเกสมีท่าทีพร้อมย้ายไปเล่นกับลียงเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับเรอัลเบติสจะทำเช่นไรหลังจากนี้ พอทางโรดริเกสเหลือสัญญาแค่ปีเดียวทั้งที่ผ่านมาก็ไม่มีความคืบหน้าเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่